โอเคฮะวันนี้นะฮะมาอยู่กับไอ้นาเบอร์ Channel นะฮะ อันนี้มายามหนูนะไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ย
นี่มันค้างแบบนี้ไปวะหายไปกับโรงแรม
แม่ง หมดปัญญาแล้วครับท่านผู้ชม
สัญญาไอ้ดิครับสัญญาแล้วตอนนี้
นี่เหลือ
นี่ขอแบบเบี่ยงเบื้องดิ
ทุกคนดู
เมืองทางดิ
ดูทางยัดแม่
มันต้องแลนไอ้เหี้ย
โอ้โหอย่างกำแมงว่าเสียบสองหลังครับแมวนี่
ใช่ สองหลังยังว่าต่ำไปกลัวมึงคิดดูดิ
เออทุกคนคิดรู้เอาแล้วกันนะฮะ
เสียงมาหน่อยสัตว์ตกใจเบิด
กูหมากูว่ามึงเอาไปกินแล้ว
นี่กูว่าตัวเองไปกินแล้วนี่
นี่เหลือ นะตอนนี้มันก็นิ่งจัดเลยนะทุกคน
คุณนี้คุณมาของกู
เออยังนิ่งอ่ะ ปีนี้ยังไม่ได้เจอหนูเลยนะฮะ
แม่งค้างหน่อยอู้แล้วหยุดแขวนแม่งกับมึงมึงเนาะ
เออ
เบิดลองกูมึง ลองคุณมาคุณ
เดี๋ยวตรงไหน
คุณทั้งคุณ มึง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 เอาเลย
โอ้ หมดแล้วนะฮะมาครับแล้วมาดูหนังนี้กันนะครับท่านผู้ชม
ไม่ขยับเลยนะครับ ไอ้เสียมันแลนอยู่อ่ะ
เหมือนมันแล่นนะทุกคน
เฮ้ยยังกูต่ำไม่เสีย
เฮ้ยเฮียกูตำมีเฮีย
มันต่ำไปทางซ้ายแต่บอกกูเศร้า
ไหนดูสิ ดูของสิทุกคน
นี่เรียนมานี่
โอ้โหแม่งอย่างกำ มาดูตรงนี้กันนะครับท่านผู้ชม
บ่ต่ำเนี่ยมึงคิดเอาลวด
มันจะมีหรือเปล่าโอ้โห
ไม่กูท้อแท้ไว้
เฮ้ย อย่ามุนของกูน่ะ
มันคุยหางมึงเนี่ยหนีบ่เรียนเลย
เอาเชื่ออยู่คนละฟัง ผมคิดว่าตรงนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ เห็นอย่ามันมุนอ่ะ
กูท้อไอ้เหี้ยบ่ต่ำมึงเนี่ย
เออแม่ง
มึงมาเป็นขวดคุณ
ไม่เห็นอ่ะมึงยังก่อนดิ
หลังสุดท้ายไปละ
ฮะเป็นยูทูบเบอร์ไหม
พวกว่าหลังสุดท้ายกับบ่มีบี้แววของวิญญาณหนูเลย
โอ้ มันมันก็น่าจะมีอยู่นะครับท่านผู้ชมดู ดูไอ้เหี้ยคนเอาไปกินแล้วนะฮะ ไม่ไม่เหลืออะไรหรอกกูว่านะ
คุณพ่อว่าจะแม่
โอ้โห มันมันน่าจะคนน่าจะเอาไปกินนะครับ